ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะ
ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วค่ะ ค่ะจะกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ไปอีก เจ๊เห็นมีกล้องแต่นะ โทนี่พร้อมมากละค่ะ
อันนี้สมาชิกนะคะ คุณมนทินีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโทนี่ค่ะ คุณวิวิสุทธ์ค่ะ
happy ค่ะ
คุณดีค่ะ แล้วก็ไอค่ะ
ได้ยินไหมโน้ต อ่ะซูมหน่อย
happy ไหมครับ แล้วโทนี่กำลังจะไปจะจะไปจะไปไหนครับ
ไหนไปไหน เออ
airport ไป
แล้วเราจะบินไปที่ไหนบินไปประเทศอะไร
บินไปไหน เออ
วันแรก วันแรกเราก็จะไป
ไหนครับ อ๋อ
ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อีดีชี้สิคะ เออ
มันไป number ตัว B
เคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้ว เปิดแล้วด้วยนะคะ
ตัว B ครับ
เราจะกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เข้าเรานะคะ
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะแฮม
อันนี้มีอะไรบ้างคะ มีแซนด์วิชแฮม
แฮม ทูน่า ชีส แล้วก็แซนด์วิชค่ะ
อันนี้มาเข้าเราระหว่างรอขึ้นเครื่องค่ะ
แล้วจากนั้นก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขนมปังโฮลวีตเนื้อสไลด์
อืม
แล้วก็เป็นครับ ขนมบลูเบอร์รี่เค้ก Thai tea cake อ่า แล้วก็สลัดบาร์ โอ้ใครกล้ากินเนี่ย
ของทอดนะคะ
อ้าว
ก็จะเป็นนักเก็ต
ดิฉันกำลังจะมาถามไอ้ garlic fried chicken ไม่มีแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มีปอเปี๊ยะทอดด้วยแต่ว่าหมดไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดทอดกระเทียมก็หมดไปแล้ว อันนี้เป็นเบเกอรี่ครับ
มีอ้าวมี sausage roll อันนี้ไม่ใช่เบเกอรี่อีโนตอันนี้เป็น
เป็นซอสเศษไก่
clam baby
เป็นอะไรครับ เป็น clam baby พิซซ่า
ใจ อ้วนแน่ๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ หาเที่ยวครับ จ่าย
พะแนงเบบี้ พะแนงหมู
อันนี้พะแนงหมู
อันนี้ผัดบรอกโคลีนะคะ
อันนี้ผัดผักบรอกโคลี
อันนี้จะทานผัก
ก็จะสปริงโรลมาแล้วครับมามี
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็น
จับจอ
มันบดนะคะ เป็น mashed potato ส่วนอันนี้เป็นแกงเนื้อ น่าทานมาก
สั่งไปแล้วเหรอ
ต่อไปก็จะเป็นไก่
ปลาราดพริก
ทอดทอดปลา ปลาทอดราดพริก
ชิ้นนี้เลยไหมเนี่ยชิ้นนี้ไหม อันนี้เหมือนมีทรายเลือกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวสวย อันนี้อันนี้เป็นไงเอ็นเนยให้กี่คะแนน
อันนี้สปริงโรลนะคะ เป็นปอเปี๊ยะทอด ส่วนอันนี้เป็น garlic fried chicken แล้วก็อันนี้ chicken nugget อันนี้ของพ่อค่ะกด
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
ไปค่ะ
ดูดูที่ฟรีกันดีกว่า กำลังจะเดินไปที่ gate ค่ะ
เรากำลังจะเดินไปเกตนะคะ
gate อะไรคะ
ซี สี่ค่ะ
ซี สี่นะคะ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมง
ถ่ายได้แค่อย่างนี้แหละค่ะ
สี่ทุ่ม ง่วงมาก
เราจะลองถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เราไม่ได้มานานค่ะ
ห้าปี
ตอนนี้ตอนนี้เออที่สุวรรณภูมินี้กลับมาเหมือนแบบปกติเหมือนแบบก่อนโควิดแล้วค่ะ
มีร้านอาหารอะไรก็ไม่รู้ดู โคซูเกะ โอ้โหนี่เขากินชาบูกันก่อนขึ้นเครื่องเลยเหรอเนี่ย
คนเยอะมาก
จริงจังมากนะคะ
เนี่ยดูร้านอาหารเยอะมากค่ะ
มีแมคโดมีบอนชอนด้วย มีแมคโดนัลล์ มีจิมทอมสัน มีร้านขายยาด้วยนะคะ ป่วยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไหนคะร้านขายยา
นี่ค่ะ แต่ไม่น่าร้านแต่ไม่น่ามียาว่ะ มันเหมือน drugstore เฉยๆแล้วก็จะมี duty free ล่อเราทุกระยะระยะนะคะ ถ้าเราแบบนึกอะไรขึ้นมาได้ก็มาซื้อได้
อันนี้ร้านอะไรคะ
ร้านขายกล้องไงคะ
อ๋อ
หลายร้านเอา
souvenir นะคะ ที่แบบให้ต่างชาติแบบซื้อกลับไปฝากญาติพี่น้องค่ะ
คนไทยก็เดินผ่าน <laughs> น่าสนมาก Good morning ตอนนี้นะคะ ตีสองเมืองไทย เรากำลังจะกินอาหารเช้าค่ะตีสองเมืองไทยนะคะตีสองกว่า
การเริ่มต้นจะได้กินอาหารญี่ปุ่นแล้วค่ะ
ใช่ ไข่ตุ๋นอันนี้ก็น่าจะเป็นสลัดเบคอนนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ทานเอ้ยสลัดหมูชาชูเปล่าเดี๋ยวเราค่อยลองชิมเนาะ กินข้าวก่อนนะคะ สู้แดดไม่ไหว ขอยอมแพ้ เราเริ่มลดระดับนะคะ เราต้องนั่งเก้าอี้ตัวตรงแล้วค่ะ ถึงแล้วเจแปน ถึงแล้วค่ะญี่ปุ่น ตอนนี้อยู่สนามบินฮาเนดะนะคะ เออเป็นสนามบินที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเราพยายามจะหาจุดที่สวยๆถ่ายอะ
อ่าเดี๋ยวเรา เราเราพยายาม มันเป็นสถมันไม่ใช่นาริตะอะค่ะ
แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะ
มันค่อนข้างจะเหมือนกับแบบสนามบินดอนเมืองเราอะ
มันคงมีอยู่ตรงนู้นละมั้ง ใช่ค่ะ
แต่คนเยอะค่ะ คนเยอะมากโอเค
ตอนนี้กำลังเอ่อรับกระเป๋าเรียบร้อยนะคะกำลังจะขึ้นรถบัส
อันนี้เรามากับใครนะคะหัวหน้าทัวร์เราคือคุณซังค่ะ
ไกด์ชื่อคุณซังค่ะ
คุณซังคะ คุณซัง
คุณซังกำลังง่วนเก็บของอยู่นะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปไหนคะ thomasland
ใช่เหรอคะคุณดี
ก็ใช่นะคะ
เป็นทริปแรกเหรอคะ
ใช่ เราต้องพาคุณโทไป entertain thomasland
คือทริปนี้เนี่ยมาทริปเพื่อคุณโทนี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่แบบ
เป็นเป็นทริปที่เหมาะสำหรับคุณแม่ถ้าจะเข้ามาดูนะคะ
เด็กๆเด็ก
work มากค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ ร้อนค่ะ
ๆเอออยู่ในสนามบินค่อนข้าง
แต่งตัวมาถูกมากเสื้อยืด อ่าในคุณอาจินุแต่งมาไงคะ คุณอาจินุโดนตมเรียกของใส่คิดว่าเป็นต่างด้าวจะมาทำงานหรือว่าไหนดูหัวจรด
กลัวไม่กลับประเทศ
เรียกว่าดูต้องดูหัวจรดเท้า ก็
แต่งตัวเหมือน
คลับคลายคลับคา
แต่งตัวเหมือนต่างดาวอะค่ะ
ว่าจะใช่ <laughs> ดิฉันไม่กล้าตอบอะไรโว้นี่เราถึงตอน นั่นไงคะ flight เราหรือเปล่า นี่ไงนี่ไง flight เรา ที จี หกแปดสองนะคะ เรามาถึงเร็วไปตั้งสี่สิบนาที เนี่ยค่ะ expect ควรจะต้องถึงหกโมงห้าสิบห้าแต่มา landing แต่หกโมงยี่สิบห้ากับตันซิ่งมากๆ นี่นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆ อ่า โทโทมาแล้ว โทโทไปไหนมาคะ
อุ้ยเมื่อกี้ลืม sample ให้ดูกดน้ำให้ดูใช่ไหม
เฮ้ยมีกดน้ำด้วยเหรอ อีดีภาษาญี่ปุ่นเครื่องกดน้ำคือจิโดฮัมไบกิ
กดยังไงใส่เหรียญลงไปไง อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ จำได้อยู่คันเดียวกำไหนหิวน้ำอ่ะ เราต้องเรากองทัพต้องเดินด้วยน้ำเย็น คือกินน้ำเย็นได้เหรอ
นั่งรอก่อนแป๊บนะคะรถยังไม่ถึง
ได้ค่ะ
ดูดิกินน้ำเย็นได้
จ้ะ ได้แล้วเหรอ
หาจะได้หาย
จริงเหรอครับ แล้วเราเราต้องกินน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเย็นแล้วเหรอ
เราต้องต้องเราจะได้หาย
อ่ะทักทาย กินน้ำเย็นจะได้หายใช่ไหม
อ่ะ ทักทายคุณตาคุณยายสวัสดีครับโทนี่ถึงไหนแล้วเร็ว
สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
ครับ สนุกไหมนั่งเครื่องบินมานอนไปกี่ชั่วโมง โทนี่ขึ้นมา โทนี่ขึ้นมาก็หลับขอกเลยใช่ไหม
หลับออก
ตอนนี้ถึงถึงเวลาที่นี่เจ็ดโมงเช้ายี่สิบเจ็ดค่ะ
โอเค มาละ อันนี้
มาเลยค่ะซุปเปอร์
เรา พอดีขับรถแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำระหว่างทางนะคะ
ดูขวดเป๊ปซี่ยังน่ารักเลยอ่ะ
อันนี้เรา เรา มาเข้า Family Mart ค่ะ มันเป็นคล้ายๆ Exit บ้านเราอะค่ะ ที่แวะแบบแวะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
น่าขวด
แต่อันนี้จะไม่ใช่แวะเซเว่นค่ะ แวะ Family Mart ที่ญี่ปุ่น ไปดูสิคะว่าเขาขายน้ำอะไรบ้าง Family Mart อากาศตอนนี้ก็ฝนตกแบบนิดหน่อย แต่ว่าเย็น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 ๆไหนคะ อันนี้แบบ
ดีเลย
เหมือนของเรานะอินโตเอ็นก็
นี่ไงอิมูกิฉา
อ๋อ
แต่แพ็กเกจก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนของบ้านเรา แค่แพ็กเกจจิ้งต่างกัน ขนมเขาค่ะ ขนมหลากหลาย มีอะไรบ้างคะข้าวปั้นนะคะ
เนื้อเหรอเนี่ย
นี่มีอะไรบ้าง
ตายน่ากิน กินไม่ได้อ่ะต้องแบก
โอช
ต้องแบกเบนโตะบนเครื่องบิน
อันนี้จะเป็นอาหารกล่องนะคะ เราก็ดูไม่ค่อยออกว่ามันคืออะไร ของเยอะอยู่เหมือนกัน ขายพวกอะไรอะอูด้งราเมงอะไรเงี้ย ยากิโซบะ อะไรบ้าง โอ้โห เยอะแยะมากมาย ชาเขียวอันนี้เหมือนมี เป็นช็อกโกแลตคันช์ เยอะมากเลยค่ะ มีไอติมองุ่นด้วย ไอติมส้ม ว้าว แล้วก็อันนี้ประเภทเครื่องดื่มค่ะพวกนม นมสารพัดนมนะคะ อันนี้ก็กาแฟ ส่วนอันนี้เป็นโซนมาม่าค่ะ ก็สารพัดมาม่าเช่นกัน โซนทอฟฟี่นะคะ โซนเยลลี่ มีเยลลี่สารพัดเลยเป็นเยลลี่องุ่น
กินเนาะ นี่ไอ้บวย
เยลลี่โค้กอันนี้อะค่ะบ๊วย
ซุปเปอร์บวยเฮ้ยอันนี้อร่อยมากนะอิโนเบลเนี่ยกินแล้วแบบ
อืมมีทั้งบ๊วยเม็ดบ๊วยแผ่น
ขึ้นสวรรค์ไปเลย
อืม
หน่อยไหม
มะม่วงทอด
เอาหน่อยไหม
มันทอดเกาลัด
เนี่ยเราอยากกินอันนี้มากเลยอ่ะมันคือน้ำอะไรอ่ะไม่มีขาย
อันนี้บ๊วย อะไรคะคุณดี แล้วข้างล่างเป็นเยลลี่ค่ะ น้ำมันไหน อ๋อ เป็นน้ำมันปั่นเหรอคะ
อ๋อนี่เขาให้กดตรงนี้ มันคือน้ำมันเหรอไม่เห็นใช่น้ำมันเลยมันเป็นเฟปเป้อะ
อ๋อ เป็น
มันไม่มี หมดแล้วเหรอ
มันกดยังไงเหรอคะ
นั่นสิคะ
ขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นขนมผีเสื้อบ้านเรา ส่วนนี้อันนี้คุกกี้สอดไส้ รสองุ่น มีซาลาเปา นี่นะคะมีซาลาเปา แล้วก็มีของทอด
เอาบ๊วยไหม
ทอด แล้วก็โอเด้งค่ะ โอเด้งเหมือนลอสันเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณดีได้แล้วค่ะคุณดีเขาได้แล้วค่ะ คุณดีได้แล้ว วันนี้ คุณซางพามากิน ryokan ออนเซ็น เป็นร้านปิ้งย่างแล้วก็เป็นร้านแรกนะคะที่เรามาถึงญี่ปุ่น
บอกว่าหิน
ชื่อ ryokan ออนเซ็นนะคะ
อันนี้จะไว้ตรงไหน
เป็นร้านปิ้งย่างค่ะ
ได้ได้โทนี่โทนี่ไม่ต้องช่วยนี่
อ่าดูนะคะ
ตัวนี้จะกินไหมล่ะหัดกินเนื้อไหม ตัวนี้หัดกินเนื้อหรือตัวนี้อยากได้เนื้อหมู
ไม่ได้ลูกเพราะว่ามันร้อนลูกโทนี่ต้องระวังมันร้อน
คุณดีคะ
ค่ะกำลังปิ้งอยู่ค่ะนี่ดูไหมคะ
ไม่ยอมทานอย่างอื่นเลยเหรอ
เราจะกินแบบมีเดียมแร
ได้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 
นี่ข้างในข้างในยังไม่ค่อยสุก
ได้มีเดียมแรก็ยกขึ้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้บรรยากาศเราถ่ายไปแล้วนะคะ ตอนปิ้งย่าง
อีนุช อีนุช
อีนุชไหนไหนอีมาดูตรงนี้ อีมาดูตรงนี้ ตรงไหน
นิดเลย
มันคือตัวอะไรครับ มันคือตัวอะไรครับโทนี่
น้ำ
เนี่ยแมงมุมกำลังสร้างบ้านอยู่ใช่ไหม ให้มันสร้างบ้านไปก่อน
ถ้าใครชอบเนื้อก็มาทานได้นะคะ อร่อยดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฟูจิคิว ที่ตั้งของ thomasland สามารถไปดูจากคลิปที่เราทำไว้ thomasland ได้เลยค่ะ มาพักที่โรงแรม kogetsu โฮเทลค่ะ ที่ Kawaguchiko วิวสวยมากเลย
เดินเที่ยวสนุกกันมาทั้งวันแล้ว ขอปิดวันวันนี้ด้วยมื้อค่ำแสนอร่อยที่โรงแรม kogetsu ทางโรงแรมได้จัดเตรียมอาหารค่ำในสไตล์ไคเซกิ ที่จะแบ่งอาหารออกเป็นคอร์สนะคะ เราเริ่มต้นคอร์สด้วยเครื่องดื่ม น้ำองุ่นที่หวานหอมอร่อย ตอนนี้องุ่นเป็นผลไม้ประจำฤดูกาลของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งยังไงเราต้องขอลองสักหน่อยค่ะ Appetizer ของมื้ออาหารนี้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ มีทั้งปลาไหลตุ๋นในซอสเมลอน เต้าหู้ ปลาเฮริ่งเสิร์ฟคู่กับแตงกวา และเซตเทมปุระเล็กๆ ที่ประกอบไปด้วยกุ้ง ข้าวโพดอ่อน และมันเทศผสมงาดำค่ะ ซุปก็มีให้เลือกสองอย่าง เป็นทั้งซุปลูกชิ้นกุ้งและซุปหมูชาบู อาหารจานหลักวันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานที่มีไอศครีมและผลไม้ที่อร่อยมากจริงๆ
กำลังจะลงไปหาซื้อน้ำ ดื่ม ตามไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากออนเซ็นก็มาออนเซ็นตรงนี้ได้
แย่มากเลยที่เราไม่ได้ใส่ชุดยูกาตะกิโลไม่เค
อันนี้คือเป็นที่เป็น souvenir ของ shop souvenir shop
อ๋อเป็นที่กินกับข้าวแก
อันนี้คุณดีเขาชิมในห้องเขาบอกว่าอร่อยค่ะ
ไหนซื้อเลยดีไหม
เนี่ยค่ะ
Should we buy ขอดูวันหมดอายุก่อน
ไม่ได้ชิมนะคะ แต่ไม่รู้อร่อยแต่คุณดีเขาบอกว่าอร่อย เนี่ยค่ะ
หมด ปีหน้าเลยจ้า
เป็นยี่ห้อเนี้ยค่ะ
อร่อยดี
เป็นเป็น Royal Waffle
เจ็ดร้อยสอง
เป็น butter cookie ตกลงคุณจะเอาไหมเนี่ย
เอา
ที่นี่นะคะ
อุ้ยมีอันนี้
vending machine นี้คือแบบเยอะมาก อันนี้ตู้ไอติมค่ะ เป็นพรีเมียมไอศครีมที่ตั้งอยู่ในโรงแรมนะคะ เยอะจริงๆ อันนี้ที่กด บุหรี่ อันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ของทางโรงแรมเขา
มีอยู่ด้านใน
เขาจะห้องอาหารจะติดกับวิวทะเลสาบของ fujikawaguchiko เลยค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะคะ ว่าทะเลสาบเนี่ยตอนเช้าจะเห็นภูเขาฟูจิหรือเปล่า วิวจะติดกับทะเลสาบสวยมาก วันนี้เราพักห้องสามศูนย์เก้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันแล้วนะคะ
สามศูนย์เจ็ดพี
สามศูนย์เก้าค่ะ
่ เจ็ด
สามศูนย์เก้า
เจ็ด
ให้คุณดิวเข้าไปเลยค่ะ สามศูนย์เจ็ด
เฮ้ยฝั่งนู้นมันเป็นร้านอาหารนะคุณ
ไหน
นั่นน่ะ ข้างข้างเป็นร้านอาหารเลย
อ๋อเหรอเอาคุณดีเปิดสิคะ กุญแจอยู่นี่ที่นี่ เปิดเข้าไปเลยค่ะ ก็คือห้องด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำไอ้ห้องน้ำเขาจะแยกห้อง เป็นห้องสุขภัณฑ์เนี่ยค่ะ ส่วนซ้ายมือ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เขาก็จะเป็นลักษณะห้องน้ำ เป็นลักษณะเหมือน ryokan อะค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องรกมากเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
ของเราสิบวิ อ่ะถอดรองเท้าลูก ไปออนเซ็นกับ daddy นะ
อ่ะทางนู้นลูก บ๊ายบาย See you. ดังๆด้วยครับโทนี่ดังๆ
เพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะคะ